สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะนี่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ตอนแรกนิดว่าจะไม่ทำคลิปเพราะว่านิดเจ็บตาค่ะ ตาอักเสบ เพราะว่านิดเป็นต้อลมนะคะ ถ้าจ้องอะไรนานๆ จะอักเสบค่ะนิดเจ็บตาข้างขวา แต่ว่าคิดว่าอาจจะมีคนรอฟังคลิปต่อจากที่นิดเล่าค้างไว้นะคะ ก็เลยว่าจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนค่ะ วันนี้นิดจะไป ทานข้าวกับญาติฝั่งสามีนะคะ ไม่หลายคนค่ะ ประมาณ 5-6 คนในวันที่ 24 นี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดเนาะเราก็จะแยกกันจัดเป็น 24 25 26 เรียงลำดับกันไปนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปนิดจะเล่าเรื่องราวต่อจากที่นิดค้างไว้นะคะ อย่างที่นิดค้างไว้ว่าเราคบกันอยู่อย่างนั้นประมาณ 2-3 ปีใช่ไหมคะป๊าป๊าก็ไปเมืองไทยนิดก็มาเที่ยวที่สวิตผัดกันไปผัดกันมาอย่างนี้นะคะ เหตุการณ์ที่นิดจะเล่าก็คือช่วงนั้นนิดมาเที่ยวสวิตในครั้งที่ 3 นะคะ เป็นช่วง ซัมเมอร์ค่ะ ช่วงนั้นอากาศจะไม่หนาวนะคะ ก็เหมือนปกติทั่วไปค่ะ วันนั้นวันที่เกิดเหตุนะคะ นิดบอกป๊าป๊าว่านิดต้องการทำกับข้าว นิดอยากให้แกไปซื้อของให้ไปซื้อไก่ซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ แกก็บอกว่างั้นแกจะไปซื้อที่มิโกมันไม่ได้ไกลมาก แกก็ว่าอย่างนี้นะคะ แกก็จะ ขับเวโลโมโต้ไป เวโลนี่ก็คือเหมือนจักรยาน แต่ว่ามีเครื่องยนต์ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เหมือนมอไซค์แต่ว่าจะเป็นเหมือนจักรยานนะคะ แกก็ขับอันนั้นของแกไปเพื่อจะไปซื้อของไม่เยอะนะคะ แกก็ไปของแกปกตินี่ก็รออยู่ที่บ้านวันนั้นนี่ไม่ได้ไปด้วยนะคะ รออยู่ที่บ้านแล้วทีนี้ ประมาณผ่านไปประมาณ10 นาที 15 นาทีนี้จำได้ว่ามีบางอย่างที่นี่อยากได้เพิ่มกลัวแกจะลืม นี่ก็เลยโทรไปหาแกนะคะ ปกติตอนที่นิดมาตอนนั้นนิดจะยังไม่มีโทรศัพท์ที่เป็นรายเดือนนะคะ นิดยังใช้แบบเติมเงินอยู่ ส่วนแกจะใช้แบบรายเดือนเนาะ ถ้านิดมีความจำเป็นจะคุยกับแกบางครั้งนิดก็จะโทรริงเดียวให้แก แล้วก็วางให้แกโทรกลับนะคะ ตอนนั้นนิดโทรไปแล้วก็วางเพื่อให้แกโทรกลับ ปกติถ้านิดโทรปุ๊บแกจะโทรกลับปั๊บทันทีเลยนะคะ แต่ว่างวดนั้นอะโทรปุ๊บแกก็ไม่โทรกลับ นี่ก็รอประมาณ 5 นาที 10 นาทีผ่านไป ซึ่งมันไม่ปกติเพราะปกติโทรปุ๊บแกจะโทรปั๊บทันทีเลย มันก็เลยเหมือนมีลางสังหรณ์บางอย่างนี่ก็ว่ามันแปลกๆนี่ก็เลยโทรแล้วโทรอีกโทรแล้วโทรอีกก็ไม่มีใครรับนะคะ นี่ก็รอประมาณ น่าจะประมาณ 20 นาทีค่ะ แกก็โทรกลับมา พอแกโทรกลับมาพอนิดกดรับ สิ่งแรกที่นิดได้ยินเลยนะคะ สิ่งแรกที่ได้ยินเลยคือเสียงรถฉุกเฉินนะคะ รถพยาบาลวีวอวีวอเข้ามาในเสียงโทรศัพท์แล้วนิดตกใจมากแบบ เหมือนลางสังหรณ์เราจะเป็นจริงนะคะ นิดกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแก แกก็บอกว่า ตอนนี้น่ะฉันอยู่บนรถพยาบาล ฉัน ขี่รถล้มแกก็ว่าอย่างนี้นะคะตกใจมากเลยก็เธอล้มได้ยังไงเธอเป็นอะไรมากหรือเปล่าแล้วตอนนี้ โอเคไหมแกก็บอกว่าใจเย็นๆฉันไม่ได้เป็นอะไรมากตอนนั้นแกบอกว่าแกยังไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่าแกก็ยังอาจจะ เพิ่งจะล้มนะคะยังไม่รู้ว่าตรงไหนแตกตรงไหนหักบ้างแกก็บอกว่าฉันอยู่ในรถพยาบาลแล้วตอนนี้กำลังจะไปโรงพยาบาล เธอไม่ต้องเป็นห่วงมากฉันบอกเพื่อนฉันแล้วให้เพื่อนฉันไปรับเธอที่บ้านเพื่อจะมาหาฉันที่โรงพยาบาลนิดก็รอ พอเพื่อนแกมารับนี่ก็ไปหาแกที่โรงพยาบาลพอไปถึงที่โรงพยาบาลสิ่งแรกที่นิดเห็นก็คือแกนอนอยู่บนเตียงคนไข้นะคะไม่มีเสื้อผ้ามีแค่กางเกงในตัวเดียวแล้วกางเกงในดันขาดด้วยไม่รู้ว่าเป็นล้มในท่าไหนถึงขนาดกางเกงในขาดพอนี่เห็นภาพนั้นรู้สึกว่ามันสะเทือนใจมากๆทำอะไรนิดทำอะไรไม่ถูกนะก็ร้องไห้นี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะสงสารแกมากเลยตอนนั้น แล้วทีนี้ก็มีตำรวจมาเพื่อมาเช็คว่าแกดื่มอะไรหรือเปล่าถ้ามีอุบัติเหตุเขาจะมีตำรวจมาเช็คทันทีว่าดื่มหรือเปล่านะคะแต่วันนั้นแกไม่ได้ดื่ม เหตุการณ์มันก็คือว่าแกก็ขับมาของแกปกตินะคะแต่ว่าที่สวิตเนี่ยมันจะมีรางรถไฟที่อยู่บนถนนใช่ไหมคะแล้วทีนี้ตรงนั้นอะรางรถไฟน่ะปกติมันก็ไม่ใหญ่มากแต่ตรงที่แกไป ตกลงไปในรางรถไฟมันจะกว้างขึ้นหน่อยค่ะแล้วทีนี้ล้อมันตกลงไปในร่องตรงนั้นพอดีแล้วมันเลี้ยวไม่ได้แล้วแกก็ล้มลงไปแบบนั้นเลยค่ะก็ทำให้แกแขนหักข้างขวานะคะแขนหัก นิ้วสองข้างนะคะนิ้วมือสองข้างนิ้วโป้นิ้วชี้หักทั้งสองข้างนะคะหักทั้งสองข้างหน้านี่ก็แตกไปหมดเลือด ซึมไปหมดเลย ก็นั่นแหละค่ะก็ต้องผ่าเพื่อจะดามเหล็กตรงแขนนะคะแล้วก็มือก็ต้องเข้าเฝือก พอทำทุกอย่างเสร็จแล้วหมอก็ให้กลับบ้านไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะวันแรกเป็นอะไรที่ทรมานมากจากคนที่ทำอะไรได้ปกติ จะเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้นะคะถอดกางเกงไม่ได้เพราะว่านิ้วหักทั้ง4นิ้วนะคะถอดกางเกงก็ไม่ได้แล้วก็อาบน้ำอะไรก็ไม่ได้กินข้าวเองอะไรก็ไม่ได้นะคะ นี่ก็ต้องดูแลแกอย่างนั้นอยู่ประมาณ เกือบ3อาทิตย์ค่ะที่นิ้วยังทำไม่ได้ที่มือยังทำไม่ได้นี่ก็ดูแลแกหมดทุกอย่างทำให้แกหมด เวลาช่วงแรกๆนะคะที่แกเกิดอุบัติเหตุเนาะเวลาที่แกรู้สึกตัวตอนคืนรู้สึกตัวอย่างเงี้ย พอแกรู้สึกตัวปุ๊บนี่จะดีดตัวขึ้นทันทีเลยเธอต้องการอะไรเธอเป็นอะไรไหมเธอต้องการอะไรไหม อาบน้ำเนี่ยก็อาบให้เพราะแกทำอะไรไม่ได้แกต้องยืนอย่างนี้ให้นิดอาบน้ำให้ เข้าห้องน้ำปวดฉี่ก็ไม่สามารถจะถอดกางเกงได้นี่ก็ต้องช่วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ แกเป็นคนชอบดูดบุหรี่ใช่ไหมคะแล้วทีนี้แกจะดูดแบบเป็นเหมือนยาเส้นบ้านเราอะค่ะแล้วแกจะม้วนเองใช่ไหมคะเพราะว่าแกบอกว่ายาเส้นมันเป็นยาที่แบบธรรมชาติแต่ว่านิดไม่ชอบนิดก็จะดันแกตลอดว่าให้แกเลิกดูดบุหรี่อะไรเงี้ยนะคะ ไม่ได้ด้วยความที่เราไม่ได้ชอบแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นน่ะกลายเป็นว่า นิดทำให้แกทุกอย่างทำให้แบบอัตโนมัติโดยที่ไม่มีข้อแม้อะไรเลย จากที่นิดไม่เคยม้วนยาสูบนะคะ แกไม่ได้ขอร้องนะจริงๆแกสามารถซื้อที่แบบมันเป็นม้วนสำเร็จมาดูดก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่นิดคิดแทนแกนะคะ ด้วยความว่าแก ทำไม่ได้นี่ก็คิดแทนแกว่าอะไรที่แกชอบอะไรที่แกทำเป็นกิจวัตรประจำวันนี่ก็ทำให้แกหมด วันนั้นนี่ก็นั่งม้วนม้วนม้วนนิดม้วนตัวที่แกไม่ได้บอกนะนี่ก็ม้วนแบบม้วนหัดม้วนแบบเลอะเทอะไปหมดเลยนี่ก็ม้วนจนม้วนได้แล้ว ม้วนไว้เยอะมากเลยแล้วนี่ก็ใส่กล่องรอให้แกพอแกมาเห็นแกบอกว่าแกไม่เคยคิดว่านิดจะ ใส่ใจแกมากขนาดนั้น แกไม่เคยคิดว่านิดจะทำให้แกขนาดนั้น แล้วก็ทำแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย คือดูแลแกทุกอย่าง จริงๆ แกบอกว่าแกเคยป่วยนะคะ แกเคยป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ นอนซมอยู่ที่บ้านเกือบ3 อาทิตย์ไม่มีใครดูแล คือแกอยู่ตัวคนเดียวจริงๆค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับครอบครัวแกให้ฟังนะคะ ว่าเขาอยู่กันยังไง แกมีพ่อแม่พี่น้องอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคลิปนี้นี่จะเล่าถึงตัวนี้กับป๊าป๊าก่อนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แกรู้สึกว่า เหมือนแกฝากผีฝากไข้กับเราได้ แกรู้สึกว่าประทับใจกับเรามากขึ้น แล้วก็มันเป็นอะไรที่มากกว่าความรู้สึกว่า รักนะคะ ที่บอกว่ารักใครๆก็พูดได้แต่การเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแกไม่เคยได้แบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะทำให้เราแบบ รักกันมากขึ้น ก็เลยเริ่มคุยกันว่า อยากจะมีลูกด้วยกัน เพราะว่าตลอดเวลาที่คบกันมา2 ปีแรก นิดไม่เคยให้แกได้ ปล่อยเลยนะคะ ก็คือทุกอย่างต้องควบคุมตลอดนิดต้องใส่นิดบอกให้แกใส่ถุงยางตลอดคือคุมตลอดเพราะว่านิดกลัว ด้วยว่าเราเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้วถึงเขาจะสร้างบ้านให้แต่นิดก็ยังไม่ได้มั่นใจนะคะว่า จะใช่คนนี้จริงๆนิดกลัวที่มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสองอีกนี่ก็ให้แกคุมตลอด พอผ่านเหตุการณ์นี้แกบอกว่า แก เหมือนแกรักอะค่ะรักจริงๆแล้วแกบอกว่าอยากจะมีลูกกับนิดสักคนเพราะว่านิดมี1คนแล้วทีนี้แกก็มี1คน แล้วเป็นผู้ชายทั้ง2คนนะคะและอีกอย่างหนึ่งลูกของแกเองแกไม่ได้เลี้ยงเองเพราะว่ากับแม่ของลูกเขาไม่ได้แต่งงานกันนะคะสามีนิดไม่เคยจดทะเบียนสมรสกับใครมาก่อนนะคะมาจดกับนิดเป็นคนแรกนะคะ ก็เลยคุยกันเข้าใจกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นแนบแน่นมากขึ้นก็เลยคุยกันว่าอยากจะมีลูก แล้วทีนี้แกก็บอกนิดว่าตอนนี้แกใกล้ จะขายบริษัทแล้วแกคิดวางแผนว่าอยากจะขายบริษัทเพราะว่าไม่มีใครสืบทอดนะคะลูกชายก็ไม่เอาแกก็เลยคิดว่าอยากจะขายบริษัทแล้วก็อยากไปอยู่เมืองไทยกับนิดนี่ก็แล้วแต่แกยังไงก็ได้นะคะแล้วก็ พอหลังจากนั้นนี่กลับไปเมืองไทยแกก็ตามไปพอตามไปปุ๊บ ก็เริ่มพูดถึงการซื้อบ้านหลังที่สองนะคะทำไมถึงต้องซื้อบ้านหลังที่สองเพราะว่าแกบอกนิดว่าอยู่ที่ร้อยเอ็ดแกก็อยู่ได้แต่ให้แกอยู่ตลอดไปก็คงอยู่ยากเพราะว่าฝรั่งเขาต้องการความสะดวกสบายนะคะนิดอยู่บ้านนอกเนาะเซเว่นก็ไม่มีทะเลก็ไม่มีโรงพยาบาลดีๆก็ไม่มีค่อนข้างจะห่างไกลนะคะแกก็บอกว่า ฉันอยากจะไปอยู่เมืองไทยกับเธอเราไปหาดูที่ทางกันไหมว่าที่ไหนที่เราพอจะอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกก็จะได้ไปเรียน ในโรงเรียนเอกชนอะไรอย่างงี้อาจจะดีขึ้นแกก็ว่าอย่างนี้นะคะ นิดก็คุยกับแกหาดูทำเลไปเรื่อยนะคะนิดเคยไปดูบ้านที่เชียงใหม่ด้วยค่ะไปดูหลายรอบมากเกือบจะได้ซื้อบ้านที่เชียงใหม่แล้วนะคะแต่ว่า มัน คิดไปคิดมาแล้วมันเหมือนกับว่ามันไกลครอบครัวมากค่ะถ้านิดไปอยู่เชียงใหม่นะคะนี่ก็ต้องถ้าเผื่อว่าไม่ได้ขึ้นเครื่องก็นั่งรถทัวร์แบบไกลมากที่จะกลับไปหาแม่ที่ร้อยเอ็ดและอีกอย่างนึง ที่เชียงใหม่มันก็คล้ายๆร้อยเอ็ดสำหรับความคิดนิดนะคะแต่ว่ามีภูเขามีอะไรแค่นั้นเอง แล้วทีนี้เราก็ไปดูบ้านที่ชะอำนะคะชะอำนี่นิด ไปครั้งที่สองนะคะครั้งแรกเคยไปกับแกครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าประทับใจตรงที่ว่ามันเป็นเมืองเล็กๆที่ยังไม่ใช่เมืองธุรกิจมากเกินไปผู้คนยังยิ้มแย้มราคาก็ยังเป็นกันเองนะคะนี่ก็เลยคุยกับแกว่าอยากจะกลับไปที่ชะอำอีกทีนึง ก็เลยพากันไปที่ชะอำแล้วทีนี้ก็ติดต่อกับเอเจนซี่ไว้แล้วนะคะให้เขาพาไปดูบ้านไปถึงเขาก็พาไปดูหลายที่ค่ะไปดูนู่นดูนี่ดูหลายที่มากเลย จนมาสรุปอยู่บ้านหลังนี้นะคะหลังที่เราจะซื้อกันเป็นการไปดูบ้าน วันที่สองนะคะไปดูวันหนึ่งถัดไปแล้วก็วันที่สอง ไปดูวันหนึ่งแล้วก็วันที่สองมาก็ไปดูอีกทีแล้วก็ไปเจอบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกว่าชอบตรงที่ว่า มันพอมีพื้นที่ให้เราได้เดินมีสนามหญ้าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่แออัดมากและอีกอย่างคืออยู่ในเมืองถ้าเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆส่วนมากจะ อยู่นอกเมืองหน่อยนึงถ้าวันหนึ่งสามีไม่อยู่ป้าป๊าไม่อยู่นิดอาจจะได้เข้าเมืองคนเดียวขับรถตอนคืนอาจจะเปี่ยวอะไรนี่ก็คิดไปนะคะนี่อยากอยู่ในเมือง ในชุมชน ก็เลยไปเจอบ้านหลังนี้ พอไปเจอบ้านหลังนี้ก็ตกลงคุยกันก็ คิดว่ามันน่าจะเหมาะสมวันที่3ตกลงซื้อเลยค่ะไปดูแค่วันเดียวนะวันถัดมาก็คือวันที่3ก็ตกลงซื้อเลย ก็บอกเอเจนซี่ว่าเราจะซื้อแล้วทีนี้ก็พากันไปที่ธนาคารนะคะไป กดเงินออกมาไปเบิกเงินออกมานะคะไปเบิกเงินออกมาแล้วก็ไปที่กรมที่ดินเลยวันที่ไปกรมที่ดินน่ะนิดจำได้เพราะว่าตอนนั้นนิดกับสามีไม่มีความรู้เกี่ยวกับพื้นที่เลยนะคะ กรมที่ดินของชะอำนะจะ ไปเข้าไปในซอยที่อยู่ระหว่างชะอำกับหัวหินนะคะนี่ยังคิดว่าเขาจะพาเราไปฆ่าไหมเนี่ยมากับเงินก้อนแบบเยอะมากเลยเขาจะพาเราไปฆ่าไหมก็คุยกับแกแกบอกไม่ใช่ละมั้งเพราะว่าไปกับเอเจนซี่2คนนะคะแล้วก็ นัดเจ้าของเขาไว้ว่าเพื่อไปโอนที่นั่น ก็ไปถึงก็ไปโอนเสร็จสรรพพอโอนเสร็จสรรพก็จ่ายตรงนั้นเลยนะคะ บ้านหลังเนี้ยซื้อเป็นเงินสดนะคะแล้วก็ซื้อในชื่อของนิดนะคะไม่ได้มีสามีร่วมด้วยเพราะว่า ฝรั่งไม่สามารถครอบครองที่ดินในเมืองไทยได้และอีกอย่างหนึ่งป๊าป๊าก็ไม่ได้ซื้อในนามบริษัทหรืออะไรเลยนะคะก็คือ ซื้อในชื่อของนิดแล้วก็เป็นเงินสดเลย พอซื้อบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ได้มาอยู่ได้มาคุกคีในพื้นที่ก็เริ่ม รู้จักที่ทางมากขึ้นนะคะตอนที่นิดมาอยู่ใหม่ๆนะจะมี ที่ดินล็อกหนึ่งที่ติดกับบ้านนิดเลยค่ะที่ยังไม่ได้สร้างบ้านนะคะเป็นที่ดินเปล่าแกก็บอกนิดว่าแกอยากจะซื้อที่ตรงเนี้ยเพิ่มเผื่อว่าวันข้างหน้าเราจะขยับขยายนะคะแกก็ให้นิดหาเจ้าของว่าเจ้าของพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นใครนิดก็ไปที่กรมที่ดิน ไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะเอาโฉนดไปเทียบว่า หน้าโฉนดที่อยู่ติดกับที่ของนิดน่ะเจ้าของเป็นใครนะคะเขาก็เปิดให้ดูแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์มานี่ก็ได้เบอร์โทรศัพท์นี่ก็ติดต่อหาเขาบอกว่านิดสนใจอยากจะได้ที่ดินตรงนี้เขาจะขายไหมนะคะ พอดีว่าพี่คนนี้ที่เขาเป็นเจ้าของที่ดินเขาซื้อไว้เก็งกำไรอยู่แล้วเขาต้องการขายอยู่แล้วเขาก็บอกว่าขายน้องขายพี่จะขายก็เลยได้คุยกัน ป๊าป๊าแกก็มาดูแกก็บอกโอเคฉันอยากจะซื้อตรงนี้สรุปก็คือได้ซื้อบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งหลังแล้วก็ซื้อที่ดินเปล่าอีกหนึ่งแปลงที่ติดกันอยู่ที่ชะอำนะคะนิดซื้อในปี 2014 ค่ะก่อนที่นิดจะแต่งงานกับป๊าป๊านะคะซื้อในชื่อนิดเนาะแล้วพอซื้อบ้านเสร็จนิดก็ทำเรื่องย้ายให้น้องปั้นมาอยู่ที่ชะอำกับนิดเพราะว่าตอนนั้นน่ะ เราตกลงกันว่าเราอยากที่จะอยู่ที่เมืองไทยด้วยกันใช่ไหมคะแต่ว่าในขณะนั้นที่ป๊าป๊าบอกว่า จะขายบริษัทแล้วย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยตอนนั้นบริษัทก็ยังขายไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเงินค่อนข้างจะเยอะนะคะหาคนที่จะมาซื้อก็ค่อนข้างจะยากถ้าสมมติว่าขายให้บริษัทใหญ่ๆมันก็คงจะขายง่ายแต่ว่าในใจแกน่ะแกอยากจะขายให้ลูกน้องคนที่ก่อตั้งมาด้วยกันนะคะคนที่รู้จักงานจริงๆคนที่รู้จัก เครื่องไม้เครื่องมือ product ของบริษัทจริงๆแกอยากขายให้เขาแต่ว่าในตอนนั้นเขายังไม่มีกำลังพอที่จะซื้อบริษัทได้ก็เลยเหมือนเดิมค่ะก็ยังไปไปมามาไปไปมามาเหมือนเดิมน้องปั้นก็ไปเรียนที่ชะอำก็กลายเป็นว่านิดต้องไปอยู่ที่ชะอำคนเดียวป๊าป๊าก็ไปได้แค่เดือน2เดือนแล้วก็กลับเดือน2เดือนแล้วก็กลับ ไปไปมามาก็เลยคุยกันว่าถ้าสมมติว่าบริษัทมันต้องใช้เวลายืดยาวนานไปมากกว่าปี2ปีในการขายของแกแกก็อาจจะเราก็เหมือนกับไม่อยากจะรอแล้วมันอยากจะอยู่ด้วยกันแล้วนะคะแกก็บอกว่าถ้างั้นย้ายมาอยู่ที่สวิตไหมทั้งที่บ้านก็เพิ่งซื้อนะคะปี 2014 บ้านเพิ่งซื้อน้องปั้นเพิ่งย้ายไปอยู่ที่ชะอำได้แค่เทอมเดียวเองไปเรียนที่ชะอำนะคะได้แค่เทอมเดียว ก็เลยคุยกันสรุปแล้วก็คือ ตกลงกันว่างั้นเราย้ายมาอยู่ที่สวิตรอจนกว่าบริษัทจะขายได้นะคะ ก็ ตกลงทำเรื่องวีซ่าทั้งนิดแล้วก็ลูกชายพร้อมกันเลยเพื่อที่จะมาอยู่ที่สวิต นิดก็ย้ายมาสวิตเมื่อปี 2015 นะคะเป็นต้นปีช่วงเดือนมกราที่นิดได้วีซ่าเนาะเริ่มทำวีซ่าเดือนกุมภาปี2ไม่ใช่เดือนตุลาปี 2014 นะคะแล้วก็มาได้วีซ่าตอนเดือนมกรา2015 แล้วนี่ก็มาแต่งงานที่สวิตนะคะวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2015 เป็นวันที่นิดแต่งงาน กับป๊าป๊านะคะใช้เวลาก่อนแต่งงานก็คือคบกัน 5 ปีเข้าปีที่ 6 ถึงได้แต่งงานกันนะคะแต่ในระยะเวลา 5 ปีที่คบกัน มันเหมือนเราคบกันมานานมากเพราะว่า แกมีเวลาเยอะนะคะก็เลยนิดก็เลยได้มาอยู่ที่นี่แกก็เลยได้ไปอยู่ที่เมืองไทยกลายเป็นว่าเหมือนเราคบกันมานานมากจริงๆค่ะเหมือนเรารู้จักกันทุกอย่างเวลาที่นิดอยู่กับแกเวลาที่นิดคบกับแกนิดรู้สึกว่า นิดเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดอยากทำอะไรอยากพูดอะไรเป็นตัวของตัวเองรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็มีความสุขอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจงั้นก็เราก็แต่งงานกันก็ทำเรื่องย้ายกันมาเลยค่ะบ้านตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ค่ะทุกครั้งที่นิดกลับไปก็ต้องไปล้างขี้นกเพราะว่าที่ชะอำนกพิราบเยอะมากนะคะก็นั่นแหละค่ะเป็นเหตุผลที่เราต้องซื้อบ้านหลังที่2นะคะเหตุผลก็คืออยากย้ายไปอยู่เมืองไทยด้วยกันแต่กลายเป็นว่าขายบริษัทยังไม่ได้ก็เลยต้อง ย้ายกลับมาที่สวิตมาอยู่ที่สวิตด้วยกันนะคะตอนนี้บริษัทขายไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าด้วยว่าน้องปั้นย้ายมาเรียนที่นี่แล้วเราก็ไม่อยากจะย้ายกลับไปแล้วเพราะว่าเขาได้ภาษาที่นี่แล้วเขาเหมือนคนที่นี่ไปแล้วเราก็ไม่อยากย้ายไปย้ายมาให้มันเป็นผลกระทบต่อเด็กนะคะก็นั่นแหละค่ะ นิดจะเล่าถึงตอนนี้ก่อนนะคะแล้วจะมีตอนถัดไปในปี 2015 ที่นิดแต่งงานกับป๊าป๊าก็มีเหตุการณ์ที่แบบพิสูจน์รักอีกแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นแบบไหนลักษณะไหนนะคะนี่ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นิดแล้วก็เข้าใจในเหตุผลเรื่องราวต่างๆของนิดเป็นอย่างดีเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย